สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็อาจจะไม่ใช่คลิปที่แปลกใหม่อะไรมากมายนะ เพราะว่า วันที่31ธันวาคมที่เป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผมก็อยู่แถวบ้านผมเนี่ยนะฮะก็คือ เมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ ของเราครับ ก็เรียกได้ว่า ปีนี้เป็นปีที่บรรยากาศค่อนข้างแปลกนิดนึงนะ เพราะว่า งานปีใหม่ครับ ก็จะมีการจุดพลุที่หอชมเมืองแล้วก็จัดงานที่ลานริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นประจำนะครับ แต่ว่าปีนี้ได้ย้ายไปจัดที่ตลาดท้ายบ้านตลาดเชิงท่องเที่ยวนะที่เคยไปถ่ายคลิปตอนกลางคืนมาให้ดูกันแล้วครับทำให้บรรยากาศลานริมแม่น้ำในช่วงปีใหม่นี้ก็เต็มไปด้วยความ เงียบสงบอย่างประหลาดครับ ก็ ถ้าจะมีเสียงเพลงฉลองปีใหม่อะไรก็จะมาจากภาค ชาวเมืองจัดกันเองอะฮะ ก็ นี่ครับก็ดูคร่าวๆนะก็เป็นความเงียบสงบแต่สายน้ำพระอาทิตย์แล้วก็องค์พระสมุทรเจดีย์กับ ลานริมเขื่อนที่ได้รับการปรับปรุงแล้วก็สวยงาม สวยงามอยู่ครับ โอเคก็ นี่เป็น special clip นะครับ ที่ผมอยากจะสื่อสารโดยตรงกับคุณผู้ชมช่อง Local City History Tour เลยครับ ที่ ก็ยอด Subscribe ก็ 460 กว่าคนนะ แล้วก็ผู้คนที่ เข้ามาดูคลิปผมเรื่อยๆนะ กว่า 200,000 วิวที่ผ่านมาครับ ทั้ง short แล้วก็ตัวคลิปเต็มที่ช่องได้เริ่มทำ มาตอนนี้ก็ประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะ ก็ในช่วงปีใหม่นี้ก็อยากมาอวยพรให้ทุกคน มีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานในวันขึ้นปีใหม่ครับ ก็อาจจะมีหลายสิ่งที่ เราจะตัดสินใจผิดพลาดบ้าง แต่ว่า ก็ค่อยๆคิดหาทางไปก็จะ ผ่านมันไปได้นะ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะ เพราะว่าชีวิตมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นครับ ก็อย่างผมก็กว่าจะลองผิดลองถูกทำช่องมาได้จนถึง จุดนี้ซึ่งมันอาจจะยังไม่แบบ success มากเท่าที่ควร หรืออย่างเช่นการถ่ายคลิป special ปีใหม่วันนี้ก็ มีข้อผิดพลาดเยอะมากก็เสียทั้ง เงินเสียทั้งเวลานะครับ กว่าจะ มาถึงจุดนี้ครับ ก็เราก็ต้องทำให้มันเป็นประสบการณ์ไว้นะ เป็นบทเรียนสอนเราแล้วก็ ย้ำเตือน ตัวเราไม่ให้ทำผิดพลาดขึ้นอีก ในอนาคตนะ ก็ เกิดมาแล้วก็ต้องสู้ต่อไปจนกว่าจะไม่มีแรงครับ ก็ ปีนี้ก็หลายๆคนอาจจะเจอเรื่องราวที่ทั้งดีและไม่ดีมา แต่ว่าปีหน้าก็ถือว่า มันก็เรียกว่าเป็นการ reset ในความรู้สึกในแง่หนึ่งอะเนาะก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีกว่าเดิมเท่าที่กำลังของเราจะทำได้อะเนาะ ก็หลายๆสิ่งก็ยังคงดำเนินต่อไปนะอย่าง ปีหน้านี้ก็จะมีทั้งการเลือกตั้ง นู่นนี่ครับก็ จะมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะ ผมเองก็ตราบใดที่ยัง มีเรื่องมีแรงมีชีวิตอยู่ก็จะ ทำช่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับช่องคงจะพัฒนาไปได้เยอะกว่านี้ใน อนาคตนะก็รอติดตามกันด้วยครับ ก็ เลิกทางนี้แล้วเนาะ โอเคครับก็ หลายๆที่ในเมืองปากน้ำก็ส่วนมากก็ปิดนะหรือถ้าเปิดก็เปิดตอนกลางคืนอย่างตลาดท้ายบ้านก็ยังไม่เปิดสถานที่หลายๆอย่างที่ผมอยากไปก็ส่วนมากก็ ไม่ได้เปิดนะไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ราฟาเอลบ้างแหละ หรืออย่างพระพุทธมงคลชัยชินมงคลปราการครับ หอพระประจำเมืองนะ ก็ไม่เปิดครับ ก็ได้มาถ่ายจากมุมบนนี่แหละครับจากสกายวอล์กนะอันนี้ก็จะเห็นหอชมเมืองครับหอชมเมืองก็ มาทักทายเป็นปีแล้วก็ยังไม่เปิดตั้งแต่แผ่นดินไหวแล้วนะก็หวังว่าปีหน้ามันจะกลับมาบ้างครับนี่ถ่ายคู่กับหอนาฬิกาประจำเมืองนะ อันนี้ก็ประติมากรรมพระจันทร์เสี้ยวนะสวนสาธารณะ ทำเป็นรูป infinity ด้วย ก็นั่นแหละครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นแบบ การทำสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดคือการส่งความปรารถนาดีและอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนเนาะ ปีหน้าก็มาเริ่มกันใหม่ท้อแท้ได้แต่ก็ ก็อย่าถอยแล้วกัน <laughs> พูดแล้วไม่รู้ตัวเองจะทำได้หรือเปล่านะ โอเคครับก็ตอนนี้ก็บ่นมาเรื่อยๆก็มาถึงหน้า BTS ปากน้ำแล้วนะ แต่ ไหนๆมาถึงก็ขอติหน่อยแล้วกันนะ อยากให้มีการสร้างทางเชื่อมเข้าไปยังทางเดินเข้าตรงนี้ครับ จะได้ไม่ต้องเดินอ้อมอ่ะ นี่ครับถึงตรงนี้ที่มีลิฟต์แล้วก็ห้องน้ำอะไรก็ตามแต่ว่าการที่เราจะ เดินไปยัง เขื่อนปากน้ำนะครับเราต้องมาเดินอ้อมนี้ก็ค่อนข้างเสียเวลานะ ก็ฝากเลยนะหลายๆคนก็ติมาหลายปีละ นี่ครับหลายๆอย่างก็ปิดนะก็เข้าใจนะทุกคนคงไปพักผ่อนใน วันขึ้นปีใหม่เนาะสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆอย่าง ก็ปิดครับผม <laughs> หอเจดีย์แล้วก็ปิดนะส่วนการก่อสร้างโครงการใหญ่คือเทศบาลกับศาลากลางจังหวัดก็ วันนี้เขาก็ไม่ได้ทำนะแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆนะ นี่ครับก็เพิ่งมาหอชมเมืองอาจจะเป็นวิวเดิมๆนะผมก็มาที่นี่ตั้งแต่ คลิปลำดับแรกๆของช่องเลยนะครับก็เรียกได้ว่า ส่งท้ายปีก็ มาเยี่ยมเยียน เมืองของตัวเองแล้วก็มาถ่ายคลิปอวยพรปีใหม่ทุกคนนะก็ย้ำหลายรอบแล้ว โอเคก็ขอจบแค่นี้ดีกว่านะ สำหรับคลิป Local City History Tour ประจำปี 2568 ครับก็ไม่ได้หายไปไหนครับ 2569 ก็จะกลับมา อัปโหลดคลิปวิดีโอเพื่อการท่องเที่ยวแล้วก็อยู่บ้าน City Review ครับก็ยังมี คอนเทนต์อะไรอีกมากครับให้ผมได้ไปค้นหานะ อาจจะมีการบุกเบิกไปต่างจังหวัดแล้วก็ คอนเซปต์คือสถานที่แปลกใหม่ครับก็พยายามจะ หาไปให้มากขึ้นครับตามกำลังแล้วก็ความสามารถที่มีครับ ผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะ ก็ ตราบใดที่มียอดวิวมียอดไลค์มีคอมเมนต์ก็ทำให้ตัวผมนี่ก็ เหมือนกับมีแรงมีกำลังใจเนาะที่จะ ทำต่อไปครับ ให้ช่องประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่ จะทำได้ครับผมก็อยากจะเห็นในจุดๆนั้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปปิดที่บรรยากาศ ด้านหลังโรงหนังปากน้ำรามากันหน่อยดีกว่าเนาะอันนี้ก็เป็น หนึ่งในสิ่งที่หลายๆอย่างก็ไม่ได้ไปต่อใน อนาคตหลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นในปี 2026 นะ ก็มีหลายอย่างหายไปหลายอย่างสิ่งใหม่ก็เข้ามาหลายอย่างก็ลาไปนะ เดี๋ยวค็อกเทลก็เพิ่งยุบวงไปจอซีน่าเพิ่งเลิกปั้มไปอะไรเงี้ย นี่ครับ ปีใหม่สิ่งใหม่ๆเราต้องดำเนินต่อไปนะอย่างโรงหนังปากน้ำรามาก็จะ ไปในรูปแบบของตลาดนัด ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงครับโหบริเวณนี้ก็คือคักใช้ได้นะเพิ่งมาครั้งแรก ก็ว่างเปล่าไปแล้วนะ โอเคครับก็สวัสดีปีใหม่ ใหม่ในทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ก็ให้มีกำลังใจต่อสู้กับทุกเรื่องครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากช่อง Local City History Tour ด้วยนะ โอเคก็ ยืดเยื้อมาพอสมควรละ เจอกันครับ